คะ
กลัวจะโดนเปิดวาร์ปไหมก็ทำไมต้องกลัว
ก็หลายคนอาจจะเป็นห่วงในความเป็นส่วนตัวของเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนเปิดไปก็อาจจะมีทั้งกระแสที่ด้านบวกแล้วก็ด้านลบก็มีอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราก็
อืม เออเป็นคำถามที่น่าคิด เพิ่งมาคิดเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่า ผมว่าถ้ามันถึงเวลาเดี๋ยวก็คงได้เห็นเองแหละ เราเองก็ เลข 3แล้วเนาะผมว่าการที่แบบเราเริ่ม เรียกว่า เรียนรู้ใครแบบจริงจังมันก็เป็นอีก step หนึ่งของชีวิตแต่ว่าช่วงนี้ก็พูดตรงๆเลยว่าก็โฟกัสงานจริงๆเพราะว่า หนักมาก
จริงๆเขาห่วงความเป็นส่วนตัวไหมคะเขาอาจจะไม่อยาก ให้คนรู้จักอะไรแบบเนี้ยตัวเขา
เราเองเป็นคนที่ห่วงความเป็นส่วนตัวมากกว่าครับตัวเราเอง
แต่ว่าเราก็ไปไหนมาไหนด้วยกันปกตินะคะ ไม่ค่อย
หรือว่าต้องระวังต้อง
ก็ไม่ได้อะไรพิเศษครับ ก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ
อืมก็ไม่ถึงกับต้องลบต้องอะไรแบบนี้ใช่ไหมกลัวคนเห็นเลยแบบนี้
โอ้ เรียกว่าแทบไม่ได้เจอกันเลยมากกว่าเพราะว่าช่วงนี้ทำแต่งานจริงๆเพราะว่า เร่งถ่ายเกมรักเร่งถ่ายแม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เขามีน้อยใจบ้างไหมอะ
ก็ผมว่า ก็คงมีบ้างนะ เป็นปกติของ
ผู้หญิง
เออมันเป็นปกติของคนที่มันไม่ได้แบบพูดคุยกันไม่ได้เจอกัน
แล้วเราต้องทำความเข้าใจอะไรกับเขาไหมคะ
ต้องง้อด้วยกล่องจุ่มไหม
ต้องง้อไหมหรือต้องอะไรยังไงไหม
ผมว่ามันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเรื่องต้องทำความเข้าใจด้วยอ่ะคือหมายถึงว่าเขา คือเราเรียนรู้กันมันก็ต้องเราต้องเข้าใจเขาเขาเองก็ต้องเข้าใจในงานของเรา
จะบอกได้ไหมคะพี่พีว่าเป็นคนนอกวงการหรือว่าคนในวงการ
ก็เป็นคนนอกวงการนะครับ
ก็คือแบบรู้จักกันมานานแล้ว
ใช่ครับ
เพื่อนสมัยเรียน
ก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นแต่ว่าก็รู้จักกันมานานแล้วเดี๋ยวก็ได้เห็นเองแหละ
แสดงว่าไม่
อยากรู้เยอะแล้วเนี่ย
เพื่อนแสดงว่าเป็นรุ่นน้อง
รุ่นน้องหรือรุ่นพี่เดี๋ยวก็ได้เห็นเอง
อืม
ก็ให้เวลา ให้เวลามันได้เรียนรู้กันไป
อ่า
แบบนี้ดีกว่า
พอเรา30แล้วเราเริ่มมองในเรื่องของอนาคตการแบบว่าสร้างแต่งงานสร้างครอบครัว
ก็เคยมีนะครับเคยคิดเหมือนกันคิดไว้เหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่ใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอน เพราะรู้สึกว่าช่วงนี้ก็โฟกัสงานแล้วก็ยัง ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่แบบเราตกผลึกกับงานอะไรได้หลายๆอย่างเรารู้สึกว่าเรากำลังแบบ เริ่มแบบเห็นอะไรบางอย่างมากขึ้นมันกำลังสนุกกับการแสดงที่มัน ได้ตกผลึกมากขึ้นมันก็แบบยังอยากทำงานอยู่
แสดงว่าการเรื่องสร้างครอบครัวก็เป็นเรื่องรองอยู่ตอนนี้ใช่ไหมอยากโฟกัสงานก่อน
ก็ยังเป็นเรื่องรองอยู่ครับ ยังเป็นเรื่องรองครับ
อืม โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อนนะ
ทุกคนดูอยากรู้
ก็เธอไม่เปิดไง
เดี๋ยวถึงเวลามันก็ได้เห็นเอง
นานแล้ว น่าจะเป็นนานแล้ว จัดไปจัดไป
อ่ะน้องฟิล์มพี่ขอทางนี้นะทางนี้นะคะ อีกทีนะคะขอบคุณค่ะ
พี่ฟิล์มขอกล้องนี้ต่อค่ะ
ธนภัทร อีกรูปนะธนภัทร
แสง
เอายัง
ครับผม
ช่องวันช่องวันนะช่องวันนะช่องวันนะ
โอเคนะจ๊ะ